ครับต่อจากนี้นะครับผม ได้รับข่าวฮอตไลน์นะครับข่าวสดๆร้อนๆนะครับจากทางเจ้าเจ อิศเรศน้อยใจบุญนักเตะสโมสรบางกอก เอฟ ซี ครับในกรณีที่ถูกทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแบนไปสามปีนะครับเพราะว่าเหตุ สาเหตุเขาคือเจ้าศอกไปปล่อยศอกบินนะครับแล้วก็ทางเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับเคย ให้ข่าวว่าถ้าเจ้าเจ อิศเรศเนี่ยสนใจจะชกมวยเนี่ย ก็ยินดีที่จะจัดแล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าเจ อิศเรศก็บอกมาครับถ้า ถ้าเสี่ยโบ๊ทจะจัดเขาจริงๆเนี่ยเขาตอนนี้สนใจแล้วนะครับแล้วตอนนี้ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับครับเชิญครับเสี่ยโบ๊ทครับพูดถึงประเด็นนี้ว่ายังไงดีครับ
สวัสดีครับพี่มวยครับสวัสดีแฟนๆรายการทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็จริงๆผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นข่าว นะครับเพิ่งเห็นข่าวเมื่อตอนเย็นๆเนี่ยเพราะว่าผมผมจะมาสิงคโปร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ จริงๆแล้วก็ต้องต้องบอกแบบนี้เท่าเท่าที่อ่านจากเนื้อข่าวเขาบอกว่าเขาจะต่อยมวยสากลสามยก
ครับ
นะครับต่อยเป็นแบบมวยโชว์ประมาณแบบนี้นะครับเท่าที่ผมอ่านเนาะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อผมเป็นคนจัดมวยอาชีพนะครับก็คงจะเป็นมวยโชว์อันดับแรกคงเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นมวยโชว์ที่เป็นไปไม่ได้หรอกอันดับแรก
ครับ ครับ
อันดับที่สองคือผมเป็นโปรโมเตอร์มวยไทย
ครับ
นะครับถ้าเกิดจะต่อยก็ต้องต่อยมวยไทยนะครับ
ครับ
คือคืออย่างนี้ครับมันมีสองมุมมองตอนนี้คือมุมมองส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าผมไม่ควรให้โอกาสเขาเลย เอ่อเขาทำผิดพลาดแบบนี้จะให้โอกาสเขาทำไมอะไรประมาณนี้ก็มีมุมมองหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งก็เป็นมุมมองที่บอกว่าอยากจะดูเขาชกดูซิว่าเวลาเขาชกเขาไปทำเขาตีศอกได้สวยขนาดนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วต่อยมวยไทยจริงๆเขาจะต่อยตีศอกได้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่สองมุมมองนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คงจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ตอนนี้
ครับ
นะครับก็ถ้าเกิดเขาสนใจแบบจริงจังอะเนาะก็คงต้องเข้ามาคุยกัน นะครับมาเข้ามาคุยกันว่าว่าความต้องการของเขาคืออะไรความต้องการของผมคืออะไร
ครับ ครับ
จะเจอกันตรงกลางได้ที่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
อ๋ออันนี้อ๋อนี้เคลียร์ตอบคำถามได้เคลียร์มากครับคราวนี้ถ้าในกรณีถ้าทางเจ้าเจ
ครับ
อิศเรศเนี่ยอยากจะเข้ามาเนี่ยครับ อ่าสักประมาณช่วงไหนดีครับที่น้องโบ๊ทพร้อมที่จะให้เขาเข้ามาคุยกัน
ครับ ก็ผมกลับไทยไปก็ก็ได้เลยครับก็ก็เข้ามาคุยกันได้ครับก็ผมก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะครับพูดคุยกันได้ว่า ว่าเออผมพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างคือที่ผ่านมาผมผมเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับพี่มวย
ครับ ครับ
อะไรช่วยเหลือได้ใครให้โอกาสใครได้ช่วยใครได้แล้วก็พร้อมที่จะทำแหละแต่ว่าเขาต้องมาคุยกันถึงว่าการเปิดโอกาสให้เขามาชกเนี่ยอย่างแรกคือเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพ
ครับ
เนาะเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนเขาไม่ใช่ไม่ใช่นักมวยอาชีพเมื่อเขาไม่ใช่นักมวยอาชีพแล้วพอมาต่อยกับเวทีที่เป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยมันจะจัดกันรูปแบบยังไงอันนี้คือสิ่งที่ต้องมาคิดต่อไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบเป็นแบบมวยโชว์มาต่อยแบบว่าสนุกสนานแบบนี้ผมไม่จัดอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ถ้าอยากจะชกมวยก็ต้องตั้งใจชกว่าชกจริงจังนะครับไม่ใช่ไฟต์เดียวเลิกอะไรแบบนี้ก็ต้องมาคุยกัน
ครับ ครับ
อันนั้นคือในข้อตกลงกันเนาะข้อตกลงกันนะว่าว่าเราจะมาทำกันยังไงเพื่อที่จะให้เขามีอาชีพใหม่ก็คือเป็นนักมวยนะครับแต่ว่า การเริ่มต้นของเขาก็อาจจะช้าไปหน่อยเพราะได้ข่าวว่าเขายี่สิบแปดแล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับ อาจจะช้าไปหน่อยอาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่าก็มีคนหลายคนที่เสนอตัวมาเป็นคู่ชกให้เขานะ
ครับ
เท่าที่ผมทราบนะคุณติ๊บตระกูลมวยก็เป็นคนบอกผมเองว่าเขาพร้อมชกนะ
<laughs>
อ่าอะไรแบบเนี้ยผมว่าถ้าเกิดสมมติโอเคมันก็เป็นคู่ที่เป็นกระแสเนาะ
ครับ
ถ้าคู่ที่เป็นกระแสแล้วคนก็น่าจะน่าสนใจอะนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ลองดูครับสุดท้ายแล้วต้องคุยกันนะครับเป็นความเป็นไปได้อยู่ที่การพูดคุยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยว อ่า ผมก็จะเป็นสะพานนะครับ แล้วก็จะติดต่อ
ครับ
ทางทั้งสองท่านให้นะครับ ถ้าในกรณีถ้าเขา
ได้ได้เลย
อ่าถ้าเขาสนใจจริงๆนะครับ นะครับ หรือยังไงเขาจะติดต่อกับเสี่ยโบ๊ทโดยตรงก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ครับ
เพราะเสี่ยโบ๊ทก็ อ่า ประตูบ้านก็เปิดพร้อมอยู่แล้ว เพชรยินดีอะคาเดมี่นะ จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่
ก็ก็ ยินดีครับก็พี่มวยก็รบกวนพี่มวยก็ได้ครับถ้าเกิดสมมติว่าประสานกันหน่อยว่าว่าเดี๋ยวผมกลับไทยไปมาเจอผมที่ออฟฟิศหน่อยมาคุยกันหน่อยอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าว่าความเป็นไปได้เป็นแบบไหนยังไง
ครับผมครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากครับที่ฮอตไลน์สายตรงจากสิงคโปร์มาพูดคุยกันครับ
นะครับ นะครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีครับพี่มวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นบันทึกนะครับ จากเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ครับ ฮอตไลน์สายตรงจากสิงคโปร์เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขอบคุณมากๆครับ